ท่านท่านท่านอยู่ในวอลก็มีแล้วท่าน
ไอวอ เป็นไง
แล้วท่าน
อยากไปอาบอบนวดปะ
ครับ
ไปอาบอบนวดไปอาบอบนวดข้างหน้านี่แหละอาบอบนวดเอาแบบเบอร์ตองนะเบอร์ตอง
แป๊บท่านเติมเติมเติมน้ำมันแป๊บนึง
ไหนล่ะ ทำ ใส่เจ้าว่าสิฮักไอ้ผู้เดียว
ใจเจ้า
เพลงไหมเปิดเพลงหมอลำแล้วกัน ฮะ รู้จักจิ๊กโก๋ไหม
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่งหัวแตกสอง
เตียวเตียวเตียว คือตรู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  เอาละครับเล่นเข้ามาครับเล่นเข้ามาครับถ้าผู้ชมที่มาชมดูก็อย่าลืมกดหนีไปไหนนะครับคุณจะไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆขนาดนี้เข้ามาตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับได้นะครับโอ้โหมีสามอย่างเลยครับ คุ้มสุดคุ้ม กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ กดรักก็ได้นะครับอย่ากดกดเลยครับอายเขา
เอ้า
พอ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  พามพามพาม โดดแต่หอแล้วก็ตายตลอด
ท่านโคตรคันนะครับ
เออรู้จักลูกพี่ก็ดีแล้วน้องโอ้เชโร
เจ๊เอ้ย วันนี้ วันนี้ไม่เป็นเจ๊แล้วเหรอครับ
ไม่ครับคอสเพลย์เปลี่ยนไปทุกวัน แตกไหมแตกไหม
หัวแตกสอง
โอ้ ไม่เห็นชื่อขึ้นเลย
เอ้าไม่เห็นชื่อขึ้น
ลองลองวัดกับตัวนี้ดีไหมทุกคน
บอบอบอบวัดบวัดบวัด
อืมมี skill โดนโดดซะด้วยอะไรกันครับนี่ เกือบล่วงแล้วไหมอ่ะ
ท่าด้วยเต้นท่าด้วยเต้นท่ารอใครจ๊ะน้องสาว
เฮ้ยเจะเล่าจะเล่าจะเล่าสามสองหนึ่ง หัวแตกขึ้นไปเลยซ้ำขึ้นไปแล้วก็เออ ด้านขวาด้านขวาห้องด้านขวาเข้าไปซ้ำให้หน่อย
ยิงกันมาแล้ว
ฮะ
กันแล้วแตก
โอ้ หารถหน่อยหารถหน่อยจิโกแบบเราไม่ขับรถใหญ่เลย หาสามล้อและมอไซค์มา
นะครับมันมีแต่รถของทหารครับ
จบแล้วไปหามา โอ้โห
เนี่ยครับท่านมีมีแต่รถมีมาแต่รถไปหมดครับ
อ่าไปเลย
รถเรามันเก่าโคตรครับ
ไปเลยครับน้องไปเลย จริง เป็นวงเป็นวัดไม่ต้องมือเปื้อนเลือดครับ หามอไซค์ดิไม่เฟี้ยวเลย
มาขึ้นครับ
โกแบบเราขับรถตำรวจโอ้โหมันมันมันตรงกันข้าม น่าจะไปเก็บค่าคุ้มครองแล้วเนี่ย <laughs> แม่ยายสีเราบ่มากบักมีแม่ยายสีเราบ่มากบักมี
อืมอืมอืม
น้องจะไปไหนไม่เล่นนอกวงครับน้องโอ้โหกระจอกเกินไม่เล่นนอกวงโอ้โห
มาเล่นนอกวงครับนั่นไงมาใส่
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
เลย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ให้ให้ให้ฝีมือแล้วกัน เอาฝีมือไม่ไหว
นะครับนะครับนะครับ
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเออจิบายแล้ว ทำไมปล่อยให้จิโกหัวหน้าจิโกแตกแบบเนี้ย
ครับท่าน
โอเคมันคือแผนล่อให้ศัตรูเข้ามาไง
โอ้
ใจเย็นน้องเมกน้องเมกจะแตกเฮ้ย
ท่าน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 อยู่ต้นต้นไม้ก็มี
ล่วงไปเนาะ
ท่านผมตามผมให้
อ่าโอเคทำไมไม่ยิงตัวนั้นวะเนี่ย
มีมีคนอยู่ขวาท่านเดินท่านท่านหลังเข้า
มีแต่ลูกซองว่ะ
ท่านดูครับท่าน
สวยสวย
แตกสองครับท่าน
สวยสวยสวย สมแล้ว
นั่นแหละครับผมผมจะให้ท่านเชื่อคน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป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  ดีมากน้อง สมแล้วที่ซื้อตัวมาจากว่าว่า
เฮ้ยท่าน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 มันมีอีกไหมท่านตรงนี้มันตายยังท่าน
ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวยืมปืนให้ไป โอ้โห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 ดา damage โอ้โหโอ้โห จะหลบปืนฮิวทำมะเขืออะไรวะเนี่ย ตัวไหนตัวไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ไม่ไม่เห็นแล้วครับท่านมันน่าจะกลัวท่านแล้วครับ
นี่แหละรถที่เราตามหามานานไว้อะ
มันก็คือ
โอเคเราเราค่าหนึ่งคิวก็พอแล้วเดี๋ยวมือเปื้อนเลือดไง ใช่ไหมน้องมิกเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
เจอนอกวงอยู่นอกวงซะด้วย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ไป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 
ครับท่าน
ขอเองขอเองเดี๋ยวจัดสั่งทรงสั่งสอนเด็ก
ท่านท่านผมไปรอเฮ้ยหัวแตกท่าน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 
เขาแบบว่ารอจังหวะที่เหมาะสมอะไรแบบนี้ไงเข้าใจบัว
ท่าน
โอเคอยากสะทันเลยวะทู
ท่าน
อันนี้หัวข้อคือจิ๊กโก๋นะเว้ย ไม่มีไอวอลถ้ามีไอวอลมันตั้งแล้วไอเนี่ยมามามาเร็วๆเดี๋ยวเร็ววะโถเล่นนอกวงโอ้โหเล่นนอกวงอะไรวะเนี่ย
ไม่ได้นอกวงครับท่าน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 ขึ้นรถเร็วครับท่านท่านขึ้นรถไปรอเลยครับ เฮ้ยท่าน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 รถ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 
อ่าเลย ไม่ไม่รถคันนี้ปะโถไม่รู้จักจิ๊กโก๋หรอไปเลยไปตั้งกงไปตั้งโกอ่ะรู้จักไหม
เอ้า
ไปเลยไปเลย
ทำไมรถเรามันเท่จังครับท่าน
เฮ้ย ธรรมดาน้องเนี่ย เจอตั้งนานแล้ว เอาสองอย่างละกัน อะไรมาอะไรอะไร
ครับ
ฮ่าบูย่าชิวๆวะนี่
เฮ้ยท่าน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 อยู่ด้านล่างอยู่ด้านล่างท่านเห็นไหม
สวัสดีครับ จัดการเลยจะรอดูที่รถแล้วกันจัดการเลย
ท่านท่านท่าน หัวแตกครับท่าน
เป็นไง ฝีมือชายดงชายได้
ท่านท่านไอ้วอลโคตรเยอะเลยนะผมเอาให้ท่านเลย
โอเคครับ มาเลยน้อง เอ่อ ต่อไปนะ อยากไปอาบอบนวดวะ
ครับท่าน
ไปอาบอบนวดไปอาบอบนวดข้างหน้านี่แหละอาบอบนวดเอาแบบเบอร์ตองนะเบอร์ตอง
ครับท่านเติมเติมเติมน้ำมันแป๊บนึง
ไหนละ แบบเติมน้ำมันก็มา
เนี่ย
<laughs> ทำไมมันไม่มีขับเครื่องบินบ้างวะไอ้แบบย้อยแบบเนี้ย
อือแต่มันเต็มแล้วครับท่าน
ไอ้บอยไอ้บอยไอ้บอยแลกแลกเปลี่ยนไอ้บอย
เออโอเคครับท่านท่านท่านมาเอาไอ้วอ
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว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  Free Fire หรือว่า จี ที เอ วะเนี่ย โอเคแลกเปลี่ยนไอ้บอยเอาเอายาไปเอายาไปมารับยาไปก่อน นี่ เดี๋ยวบอกใครโอเคไหม ยารับ
อย่าเต็มแล้วครับท่าน
<laughs> ยาเต็มแล้วครับท่าน ไปเลยน้องไปเลยไปเลย
นี่
อ้ำ
เฮ้ยมอไซค์ท่านท่านท่านใส่แว่นใส่แว่น
ใช่แล้วใช่แล้วนี่อ่ะจิ๊กโก๋สายแว้นใช่เลย
อุ้ยคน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  โอ้ท่านดู skin เออท่านท่านดูรถสิครับ
โอ้ยใช่เลย ไปเลย
ท่านนี่ไง
ไปที่จุดเดิมที่เราลงไว้มันต้องมีคนเนี่ย เดี๋ยวนี้คนมันไปไหนหมดวะเนี่ย โอ้ฮัลโหลประกาศตามหาค่าหัวหน่อยเนี่ย
โอ้ยใครติดนี่ครับ
เจอละเจอละเจอละนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ครับ
อีกหนึ่งตัวกำลังวิ่งมาเว้ยอีกหนึ่งตัวกำลังวิ่งมานั่นไง โอ้ หัวเม็ดสุดท้าย
โอ้
สวย
ท่านโหดเกิน
อ่ะไม่อยากลงมือเองเลย
ผมพาท่านนั้นลงมือเองผมไม่ท่านก็ผมอยากครับ ไม่เคยได้ยิงหัวแตกใช่
กลับมามือเปื้อนเลือดอีกแล้วสินะ เกมนี้มันก็จะชิวเกิน
ใช่แล้วครับท่าน
ตรงไหนวะเนี่ย
ท่านท่านตอนนี้เราได้บุญแล้วครับท่านท่านท่านไปเงี้ยเงี้ย
เย็นเย็นเย็น มาแล้ว
เฮ้ยนี่ไงท่านท่านท่านอยู่นะอ้วนท่าน
พอเจอแล้ว
ดาวดาวท่านดาว
ยิงลมคมจิตจริงๆมีตัวมามีตัวมาเฮ้มีตัวมาเฮ้ไปหินไปหิน เฮ้เข้าหัวทำไมไม่แตกวะเฮ้โผล่มานี่อะไรวะเนี่ยสองตัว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 อยู่หินเลย
ครับท่าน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 ตรงตรงตรงนั่นแหละครับตรง
เดี๋ยวเดี๋ยวอ้อมมาทางนี้ไว้อ้อมมาทางนี้โอ้ยเมาหลอนว่าอยู่ทำไมมันไม่ขึ้นวะ รอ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 เว้ย
ท่านท่านท่านอยู่ไอ้วอก็มีแล้วท่าน
ไอวอ เป็นไง
เดี๋ยวท่าน
อ่า
หมดเกิน
มามาเอาเอาตัวหินเอาตัวหินเว้ย ตัวหินก่อนตัวหินน่าจะแบบเออเทคนิค
ท่านเดี๋ยวเดี๋ยวผม จะรอให้ เออท่าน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 
ร้ายกาจมาก จัดการมันเลยน้อง
ครับท่าน ครับท่านแล้วเดี๋ยวน้องลูกน้องจะจัดการให้
รอวงดีกว่าไหม
ใช่ครับท่านเรามันมันอีกสิบสามวิเอง
อย่าเข้าไปใกล้อย่าเข้าไปใกล้ รัศมีระเบิดมันกว้างมากตั้งแต่มีลิงเข้ามาเนี่ย เคว้งระเบิดข้ามฝั่งหรือเปล่า เดี๋ยวดักวงให้ไป
แล้วท่าน
สวย
เป็นไงท่าน
อ้าว
ลูกน้องทำดีไหม
ดีมากน้องดีมาก ต้องลงมือเองแล้ว ว่างานนี้ช้าไม่ได้แล้ว
ใช่แล้วครับเฮ้ยท่านท่านมีสองตัวครับท่าน
ต้องไปส่งยาอีกโอเคเจอแล้วส่งยาให้ต้นไม้เอาไปหนึ่งกล่อง
เฮ้ยท่านอีกตัวหนึ่งครับท่าน
<laughs> ส่งยาให้ต้นไม้โอเคจะใช้ปืนฮิวยิงมีมีปืนพกอะไรแบบ มีปืนฮิวอะไรเอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ผมเจอแล้วเจอแล้วท่านผมเจอแล้ว
เปิดไปละ
โอเคเจอแล้วครับท่าน
อ่า ดาบฟันเอามัดเอามัดยิงนี่ไหม อุ้ยอุ้ยโอ้โหไม่น่าเล่นเลยไม่น่าเล่นเลยเฮ้ยรีบยิงมันรีบยิงมันจะแตกแล้วสวย โอ้โห ที่จริงวัดระดับพื้นนะว่ามันกี่กิโลไง ล้มแบบบูย่าเยดโดเดอฟักเกอร์
ฮ่า ท่านขับอะไรบูย่าเหรอครับท่าน
<laughs> อีกไม่กี่ก้าวเราก็ขึ้นแพทแล้ว
เอาจริงๆเหรอครับท่านท่านจะขึ้นแพทเอาเลย
<laughs>